วันนี้แนน อยู่ที่ประเทศตุรกีนะคะ อันนี้เป็นรูปจากเดือนหรือวิดีโอจากเดือนมิถุนายนของปีที่แล้วค่ะ นั่นณที่นี้คือเมืองอิสตันบูลนะคะแนนมาพักที่นี่2คืนแล้วก็เตรียมเดินทางต่อไปที่เมืองบอลลูนค่ะ นี่คือวันแรกที่เรามาถึงนะคะ โรงแรมที่พักก็พักใกล้ๆกับที่นี่แหละค่ะ เหมือนกับมาลองเชิงมาดูบรรยากาศคือดีเลยค่ะ เราต้องตื่นตี 3นะ เราถึงจะต้องแบบมีการเตรียมตัวนิดนึงค่ะ มาดูสถานการณ์ว่าสาวๆที่นี่เขาแต่งตัวยังไง แต่ยอมรับว่า คนสวยๆเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเนอะว่าอะไรยังไง
คู่แข่งค่ะคู่แข่ง สะบัดต่อไม่ลง <laughs> เอาเลยจ้าแม่คุณสวยแต่นางสวย
อันนี้คือบรรยากาศของโรงแรมที่2นะคะ โรงแรมที่2นี้เดี๋ยวนันเขียนไว้ด้านล่างนะว่าชื่อโรงแรมอะไรนันจำชื่อไม่ค่อยได้ แต่โรงแรมเนี้ยคือดีมากเป็นโรงแรมที่3นะคะ
ไปทานอาหารเช้าจ้า
ที่นำไปพักชื่อโรงแรม มินทรา โรงแรมนี้มันจะค่อนข้างแออัดนิดนึงนะคะ แออัดณที่นี้ก็คือในช่วงที่เราไปถ่ายรูปตอนเช้าอะค่ะ คือ นักท่องเที่ยวชาวเอเชียค่อนข้างเยอะเหมือนที่เนี้ยจะเป็นโรงแรมที่เป็น favorite ของคนจีนและคนไทยมากๆอะค่ะ แต่มุมถ่ายรูปสวยค่ะ อันนี้ย้อนกลับมาที่โรงแรมที่2เนาะ อันเนี้ยก็คือชอบที่สุดอะค่ะ โรงแรมที่2ที่แนนได้ขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ณตอนนี้นะคะ ให้แต้มเลยอะ ตุรกีคือดีมากค่ะ คือที่อิสตันบูลอาจจะวุ่นวายนิด แต่ว่าก็ดีค่ะ อันนี้คือวันแรกนะคะ ที่เราไปถึง คือเราตื่นกันประมาณตี 3แล้วก็บอลลูนเนี่ยจะขึ้นประมาณตี 5นะตอนนั้นนะ ที่แนนจำได้คร่าวๆนะคะ เราก็เตรียมไว้แล้วค่ะว่าวันนี้เราใส่ชุดอะไร คือนั่นอะไม่ได้ต้องการที่จะขึ้นไปบนบอลลูน เพราะว่าด้วยเพื่อนที่เป็นคนตุรกีก็ไม่แนะนำว่าให้ขึ้นไปอะค่ะ signature อีกอันหนึ่งที่เมือง Cappadocia ก็คือไปถ่ายรูปที่ร้านพรมค่ะ วันนั้นเจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ เก็บรูปให้เราฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เรามีค่าใช้จ่ายคือการที่เราเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่เขาอันนี้มันมีค่าใช้จ่ายแน่นอน แต่ราคาไม่แพงค่ะ เราได้รูปสวยๆมาเยอะเลยค่ะ คือ ที่นี่น่าจะเป็นที่ที่เหมาะกับสาวๆ ที่ไปกับกลุ่มเพื่อนสาวไปถ่ายรูปกันอะไรกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราพกคุณแฟนหรือคุณสามีไปด้วย นางอาจจะไม่จอยกับเราก็ได้ค่ะ เพราะว่าเนาะถ้าเป็นคนไทยเราก็ไม่รู้นะ แต่เหมือนกับฝรั่งเหมือนนายกตัวอย่างสามีนั่นน่ะ นางก็คงจะไม่สนุกด้วยค่ะ ที่เราจะต้องตื่นตี 3ตี 4ทุกวันเพื่อจะแต่งหน้าทำผมแล้วไปถ่ายรูปอะค่ะ แต่ถ้าไปกับแฟนคงมีกิจกรรมที่ข้างนอกขึ้นเขาปีนเขาหรือเดินชมสถานที่อาจจะมีให้ทำเยอะกว่านี้แต่ณตรงนั้นเนี่ยไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าด้วยเราตื่นตี 3ตี 4ทุกคืนอะไรเงี้ย ทุกวันตอนเช้าเนี่ยก็คือพอตอนกลางวันก็ต้องย้ายโรงแรมอีกก็ค่อนข้างเหนื่อยอะค่ะ โดยรวมแล้วรักอิสตันบูลรักตุรกีคาปาโดสกีมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ ติดตามเพิ่ม